หาสถานที่นะที่จะย่างไปตรงหน้าศาลหลักเมือง โอ้นะเป็นการเข้าแถวเลยพี่น้องเอ้ยนะจากหน้าวัดพระแก้วนะครับ จนมาฮอดศาลหลักเมืองอีกฝั่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ถ้ามาตอนนี้ก็ถือว่า ย่างแน่นเลยนะพี่น้องนะ โอ้ อันนี้คือถนน สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องยามเช้าๆนะครับเช้านี้นะครับอยู่ที่เส้นทางที่จะเดินทางไปวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะบาโบเดินทางออกมาจากนะฮะ MRT สถานีสนามชัยจะเดินทางไปวัดพระแก้วนะฮะด้านซ้ายมือจะเป็น วัดโพเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นะฮะเป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทยนะฮะ ด้านซ้ายมือของบาโบตรงหน้าเป็นวัดโพนะครับบรรยากาศยามเช้าๆเดี๋ยวบาโบจะ ไปเก็บบรรยากาศนะฮะให้พี่น้องทางผู้ชมนะฮะที่ติดตามบาโบได้เบิ่งนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับฝนก็ถือว่าลงเม็ดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห วันนี้เป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทยนะครับ จะสังเกตได้ว่านะฮะมื้อนี้นะฮะผู้คนจะหนาตาเนาะทุกท่านนะฮะ เพราะว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะชาวไทยและก็ต่างชาติเนาะพี่น้องโดยเฉพาะบาโบเองเนาะ สำหรับวันนี้นะฮะก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะหนาตาที่ทุกท่านเลยนะฮะโดยเฉพาะเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ วันสำคัญของเมืองไทยเนี่ย ชาวต่างชาตินะเจ้าฮูดีเนี่ยโดยเฉพาะแรงงานเนี่ยครับ และก็รวมทั้งวาโบเองเนาะพี่น้องเนาะรำลึกถึงบุญคุณของแผ่นดินไทยเนี่ยในหลวงของคนไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญเนาะพี่น้องเนาะ มาเป็นรถบัสคันใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับชาวต่างชาตินะครับเพื่อนบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นหน้ากระทรวงกลาโหมนะครับวันนี้บาโบจะไปเบิงนะครับตรงประตูเพิ่นเปิดอาจจะให้เขาชมฟรีได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว บาโบจะไปสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นซะก่อนว่ามื้อนี้เพิ่นเปิดเขาชมฟรีบ่ บรรยากาศล่าสุดนะครับวัดพระแก้วณตอนนี้พี่น้องเอ๋ย
ของกูจะอย่างเนี้ยเพียง50ของกูจะอย่างเนี้ยเพียง50
ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงเช้าพี่น้องนะฮะนักท่องเที่ยวที่ว่าหนาแน่นขนาดเลยหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวโบจะย่างไปตรง หน้าแถวแถว ศาลหลักเมืองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหตอนนี้หน้าวัดพระแก้ว ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะโอ้โห หน้าวัดพระแก้ว โอ้โหตอนนี้พี่น้องเอ้ยนะน่าจะเปิดให้เข้าชมฟรีนะสำหรับต่างชาติครับพี่น้องครับ โอ้โห ก็ถือว่าเพิ่นจะเปิดประตูเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเปิดให้เข้าชมแล้วนักท่องเที่ยวก็ถือว่ารอนะฮะรอให้เปิดประตูนะจะเห็นนักท่องเที่ยวจะเป็น เพื่อนบ้านเนี่ยอย่างมากมายมหาศาลเลย โอ้โห นี่คือบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับพี่น้องครับวันที่28นะฮะเดือน7ปีพ.ศ. 2567นะฮะวันสำคัญนะฮะวันเฉลิมฉลองของในหลวงของคนไทยนะฮะวัดพระแก้วก็จะเปิดให้เข้าสักการะฟรีนะฮะชาวต่างชาตินะฮะปกติแล้วก็ อาจจะมีเสียค่าเข้าชม500 บาท500 บาทแต่วันนี้ฟรีนะครับ โอ้โหเยอะมากเลยครับ ฝั่งนี้จะมีคนเป็นลมด้วยนะครับชื่นชมเจ้าหน้าที่คนไทยนะครับที่ ให้บริการอย่างดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะครับ นี่เป็นลมครับมีคนเป็นลมครับ ยังมีอีกอยู่บนรถบัสนะครับ โอ้โหเช้านี้พี่น้องเอ้ยนะเนี่ยขนาดเลย เกิดอะไรขึ้นแล้วตอนนี้นะครับต่างชาติก็ถือว่ารู้นะครับว่าวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับพี่น้องครับ
တနေကောဒီလိုပဲထင်တယ်
ถ้าเป็นคนไทยก็จะใส่เสื้อสีเหลืองนะครับเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะฮะ ของในหลวงของคนไทยนะครับ เดี๋ยวบาโบจะย่างไปตรงหน้า ศาลหลักเมืองครับพี่น้องครับ ตรงนี้บ่มีหม่องย่างแล้วพี่น้องเลยนะครับ
จ้าล่มจ้า ล่มไหมจ้า100 เดียวจ้า
โอ้โหตอนนี้บาวเองก็ถือว่าจะบ่มีหม่องย่างแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ยก็ถือว่า หาสถานที่นะที่จะย่างไปตรงหน้าศาลหลักเมือง โอ้โหนะเป็นการเข้าแถวเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะจากหน้าวัดพระแก้วนะครับ จนมาฮอดศาลหลักเมืองอีกฝั่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ถ้ามาตอนนี้ก็ถือว่า ย่างแน่นเลยนะพี่น้องนะ โอ้ อันนี้คือถนนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหางแถวโอ้โห หางแถวเข้าไปด้านในเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือหางแถวเนี่ยที่จะต่อเข้าไปสักการะองค์พระแก้วนะครับ โอ้โหยาวจนไปถึงพุ่นนะพี่น้องเอ๋ย หน้ากระทรวงกลาโหมไปจนหอดพุ่นละ อันนี้คือหางแถวครับพี่น้องเอ๋ย โอ้โห ไทยบาโบอยู่ตรงศาลหลักเมืองนะพี่น้องนะฮะเก็บเอาภาพบรรยากาศของช่วงเช้าๆนะฮะให้พี่น้องได้เห็นนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทยนะฮะต่างชาติเขาชมฟรีนะครับ
คนเต็มขนาดนี้
ตรงไปก็จะเป็น อุโมงค์ใต้ดินนะครับหน้าพระลาน นี่คือบรรยากาศวัดพระแก้วล่าสุดครับพี่น้องครับ บาวเองก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศนะฮะของ ช่วงเช้านะฮะช่วงเช้าของวันที่28นะครับ ถือว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับพี่น้องครับ เป็นวันเฉลิมฉลองนะฮะ ของปวงชนชาวไทยนะครับ วันเฉลิมพระเกียรตินะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงของคนไทยรัชกาลที่10นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าศาลหลักเมืองครับพี่น้องครับ โอ้โหฟังเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะยางยาวเลยพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บาโบเองก็ถือว่าจะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะท้ายบาโบจะเข้าไปวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเพราะว่าคนหลายขนาดนี้น่าจะเข้า บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะต้องรอ เข้าแถวเนาะ ระเบียบวินัยคือสิ่งที่สำคัญนะครับ ฝากท่านผู้ชมติดตามนะครับให้กำลังใจนะครับคลิปต่อไปนะครับบาโบเองก็ถือว่าจะรายงานนะครับช่วงสายๆนะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะฮะ บาโบเองขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับ โอ้โห อย่างหลายเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ หางแถวพี่น้องเลย โอ้โหหางแถว
ล่มไหมคะ
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ